ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดของชีวิตคนเราครับที่เรามุ่งหมายอยากจะเป็นสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเราอยากจะเป็นอาชีพอะไร เป้าหมายของเราจริงคือเราอยากจะมีความสุขที่ได้ประกอบในอาชีพนั้นแต่บางครั้งเนี่ยเราไปยึดในเป้าหมายที่มันเหมือนเป็นกรอบอย่างอื่นคือตัวอาชีพก็ดีตัวความฝันของเราก็ดีจนเราลืมว่าเป้าหมายของการเป็นมนุษย์จริงๆเนี่ย มันคือการเป็นความสุข ความสุขเนี่ยมันไม่ได้หมายความถึงความสุขที่เกิดขึ้นเฉพาะกับตัวเราเองเท่านั้น แต่มันเป็นความสุขที่เราได้ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยมันเป็นความสุขที่เราได้เห็นคนที่เรารักมีความสุขด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะทำอะไรเราต้องไม่ลืมว่าเป้าหมายหลักของชีวิตเราคือการเป็นความสุขครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับคือผลงานทั่วไปของผมเนี่ย จะพูดในเรื่องของเชิงความสัมพันธ์เป็นหลัก แต่ผลงานเล่มนี้จะเป็นเล่มแรกเลยที่พูดถึงเรื่องโฟกัสเรื่องความการมีความสุข และการมีความสุขเนี่ยไม่แค่เฉพาะในชีวิตประจำวันเรื่องความสัมพันธ์เท่านั้นแต่รวมถึงการทำงานรวมถึงในชีวิตวัยทำงานอีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่มนี้เนี่ยจะครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่วัยเรียนจนวัยทำงานรวมถึงเรื่องเพื่อนเพื่อนร่วมงานเนี่ยแม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเจ้านายเนี่ย จะทำยังไงให้เราสามารถมีความสุขได้เนี่ย เล่มนี้จะพูดได้ถึงครอบคลุมแล้วก็เหมาะคนทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆครับ ผมจะบอกว่า เวลาที่มีคนมาปรึกษาปัญหากับผมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยนะฮะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเรื่องของเจ้านาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับการทำงานจริงๆ เพราะเนี่ยจะบอกว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเจ้านายเนี่ยจะเป็นปัญหาหลักเลยนะฮะของมนุษย์ ออฟฟิศมนุษย์ทำงานสมัยนี้ ทีนี้คนอาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้แน่นอนแต่ในความเห็นของผมเนี่ยผมมองอย่างนี้ครับว่า เจ้านายทุกคนในชีวิตของเราเนี่ย ผมไม่มองความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับเจ้านายเป็นผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชา ผมมองว่าเจ้านายทุกคนของผมคือครู ทีนี้เป็นธรรมดาครับว่าครูเนี่ยจะมีทั้งครูที่ใจดีแล้วก็ครูที่ดุ ครูที่เข้าใจเราแล้วก็ไม่เข้าใจเราแต่สุดท้ายแล้วสิ่งหนึ่งที่ครูทุกคนเหมือนกันอย่างหนึ่ง คือครูทุกคนสอนอะไรบางอย่างกับเราเสมอ กับเจ้านายของเราก็เช่นกันครับ ถ้าเรามองว่าเจ้านายของเราเนี่ยเป็นครูของเรา ไม่ว่าเจ้านายคนนั้นเนี่ยจะชอบเราหรือไม่และเราเองจะชอบเจ้านายคนนั้นหรือไม่แต่สุดท้ายแล้วเจ้านายทุกคนมีอะไรที่สอนให้เราบางอย่างเสมอ ฉะนั้นต่อให้เราเจอเจ้านายที่เราไม่ชอบหรือเขาไม่ชอบเราแต่เราก็จะไม่ได้เจอเขาแบบสูญเปล่าเราจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราได้เรียนรู้จากเขาเสมอครับ แม้จะบอกว่ามีความสุขจากหนังสือโตขึ้นมาเป็นความสุขเนี่ยนะครับมันก็จะดูเป็นการ hard sell มากเลยนะครับ แต่เป็นว่าหนังสือโตขึ้นมาเป็นความสุขเนี่ย ตอนที่คนเขียนนี่เขียนแล้วก็มีความสุขมากเลยนะเพราะมันชวนให้เราได้ทบทวนมุมมองความสุขต่างๆแต่ในความเป็นจริงครับมีหนังสือหลายเล่มเลยนะครับที่อ่านแล้วนะครับมีความสุขหนังสือของสำนักพิมพ์ springbox เนี่ยนะครับเกือบทุกเล่มเลยนะฮะอ่านแล้วเนี่ยได้มุมมองดีๆได้แนวคิดดีๆมีความสุขเกือบทุกเล่มเลยนะครับส่วนเพลงเนี่ยก็จริงๆก็ เพลงนี่เป็นเรื่องของรสนิยมแต่ละคนนะแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ย ตอนนี้จะมีอยู่สองอัลบั้มนะฮะคือหนึ่งเพลงของ Body Slam ทุกชุด เพราะว่าเพลงของ Body Slam เนี่ยฟังแล้วเนี่ย จะมีกำลังใจมีเนื้อหาที่ดีแล้วก็ทำให้เราเข้าใจชีวิต อีกเนื้ออีกอันนึงเนี่ยต้องบอกว่า ผมเพิ่งมาฟังได้ไม่นานแต่ว่าทุกเช้าเนี่ยต้องฟังนะฮะคือฟังอัลบั้ม The Album ของ Blackpink
โอ้ <chuckles>
ใช่ครับ คือทุกเช้าที่ฟังแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ว่าเราจะตื่นมาเราจะง่วงไม่อยากไปทำงานแต่ว่าผมรู้สึกว่าเพลงเพลงในอัลบั้มเนี่ยมันมี energy บางอย่างกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยนะครับ ความสุขของคนเราแต่ละคนแตกต่างกันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันหนังสือหรือเพลงที่แต่ละคนได้เสพและมีความสุขอาจจะไม่เหมือนกันแต่สิ่งสำคัญคือหาให้เจอว่าความสุขของเราคืออะไรนั่นคือสิ่งที่สำคัญต่างหากครับ จริงๆเนี่ยจะบอกว่าสื่อที่ได้เสพมากที่สุดช่วงหลังๆเนี่ย จะเป็นหนัง คืออย่างปีนี้ดูหนังไปทั้งหมดห้าสิบกว่าเรื่องแล้ว นะครับ
ว้าว
โดยภาพยนตร์ที่ผมชอบมากที่สุดอาจจะเป็นภาพยนตร์เก่าหน่อยนะแต่ว่ายังสามารถหาชมได้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ทั่วไปนะครับก็คือเรื่อง Green Book ครับ
อืม
Green Book เนี่ยเป็นหนังที่ดูแล้ว เรารู้สึกดีมีความสุขแล้วก็เป็นหนังที่ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์แล้วก็ยอมรับในความแตกต่างของกันและกันมองคนทุกคนเป็นคนที่เท่ากันไม่ว่ารูปกายภายนอกทัศนคติความคิดความเชื่อจะแตกต่างกันแต่หนังเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกว่าคนทุกคนมีคุณค่าความเป็นมนุษย์เท่ากันครับผม สำหรับผมเนี่ย นามปากกาเนี่ยคือคิดมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีความคิดที่มันตีและวนอยู่ในหัวตลอดเวลา การเขียนหนังสือคือการที่ผมได้เอาความคิด ออกมาจากสมอง แล้วก็มาจัดระเบียบ มาทำให้ผมได้มองเห็นความคิดตัวเองชัดเจนขึ้นอันนี้หนึ่งคือความสุขที่ได้จัดระเบียบความคิดของตัวเอง ความสุขที่สองคือการเขียนหนังสือเนี่ยบางทีผมเขียนเนี่ยเพื่อที่จะบอกตัวเองหรือเยียวยาความรู้สึกของตัวเองหรือเพื่อที่จะพูดคุยกับตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนหนังสือเนี่ยมันก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ผมได้พูดคุยกับตัวเองเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนหนังสือเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นเพื่อนของผมอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็เลยมองว่าความสุขของการเขียนหนังสือเนี่ยเป็นความสุขที่อันดับต้นๆในชีวิตของผมเลยครับ คนเรามีเรื่องที่ทำให้มีความสุข ได้มากขึ้นได้มากทุกวัน แต่ปัญหาคือคนเราเนี่ยมักจะไปตั้งเป้าหมายของความสุขให้มันไกลแล้วก็ยิ่งใหญ่เกินตัวถ้าผมตั้งเป้าหมายว่าผมต้องเขียนหนังสือเนี่ยนะฮะให้ตีพิมพ์ได้ยี่สิบครั้งเนี่ย อันนี้เนี่ยผมถึงจะมีความสุข มาคงยากนะที่ชีวิตนี้ผมจะมีความสุขได้ แต่ถ้าความสุขของผมคือการแค่ได้เขียนหนังสือ ผมมีความสุขได้ทุกครั้งที่ผมจับปากกานะครับเหมือนกัน ความสุขไม่ควรที่จะเป็นเรื่องที่ใหญ่และไกลตัวผมเขียนเสมอว่า จงมีความสุขในเรื่องที่เล็กๆและใกล้ตัว ให้ความสุขเหมือนกับการหยอดกระปุกออมสิน ไม่ต้องใส่บัญชีทีละล้านฮะ หยอดทุกวันวันละบาทสองบาท ความสุขมันก็จะเต็มในใจของเราไปเรื่อยๆเท่านั้นเองครับ แน่นอนครับมาพูดกันขนาดนี้พูดถึงความสุขขนาดนี้ไม่พูดถึงหนังสือเล่มนี้คงไม่ได้นะครับ สำหรับเล่มหนังสือโตขึ้นมาเป็นความสุขเนี่ยสำหรับใครก็ตาม ที่รู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันมีความทุกข์เหลือเกิน ใครก็ตามที่มองหาความสุขของชีวิตไม่เจอ อยากให้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะครับ แล้วเผื่อเราจะเจอว่า ความสุขเนี่ยบางทีมันอยู่ไม่ไกล แต่มันอยู่ใกล้ๆในหัวใจของเราเองเท่านั้นเองครับขอบคุณครับ
พบกับ springBox เปิดกล่องความรู้สึกกันในครั้งต่อไปที่เพจ springbooks พื้นที่ที่เปิดให้ทุกคนส่งความคิดและความรู้สึกเข้ามา แล้วไอดอลแขกรับเชิญสุดพิเศษ และเราจะเป็นที่ปรึกษาตอบคำถามให้กับคุณ